สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ บอร์ด PA 200 นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดสำเร็จนะครับ ต่อหม้อแปลงใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อสัญญาณเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดสเตอริโอนะครับ ข้างละ100 วัตต์นะครับ ข้างละ100 วัตต์นะครับ รับไฟได้ไม่เกินบวกลบ60 โวลต์นะครับ หรือหม้อแปลง 40 โวลต์ AC นะครับหม้อแปลง 40 โวลต์ AC 5-10 แอมป์นะครับ ต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ 3 แอมป์ก็ต่อได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจร 741 รับไฟสูงนะครับ เบอร์ output นะครับ output จะเป็นเบอร์ 5200 5200กับ 1943 นะครับ เป็นเบอร์ยอดฮิตนะครับทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับ ส่วน drive นะ drive จะเป็นเบอร์ MJE 340 350 นะครับ IC ภาคหน้าจะเป็น IC เบอร์ 741 นะครับ ประมาณนี้ครับวงจรนะครับ สามารถทำแอมป์จิ๋วแอมป์เล็กนะครับขับ10 12 นิ้ว 15 นิ้วได้ข้างละดอกนะครับ ถือว่าแจ่มๆไปเลยนะครับสำหรับงบนี้นะครับ เซตนี้ลงตัวนะครับ ราคานะครับราคาอยู่ที่บอร์ดสำเร็จนะครับบอร์ดสำเร็จแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่ 790 บาทนะครับ 790 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเค ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ที่ YouTube G-Tech Channel นะครับ จัดไปครับ จัดไป